ฟไหม้ ตรงนี้ที่โดนไฟไหม้ไปเมื่อตอนนั้น ที่ออกข่าวไปว่าโดนไฟไหม้ นี่ แอร์พอร์ตเรลลิง ร้านค้ายังไม่เปิด โอ้ ร้านค้าเหลือน้อยแล้ว ที่โดนไฟไหม้ ก็กำลังก่อสร้าง โอ้ ร้านค้ายังไม่เปิด ร้านค้ายังไม่เปิด ก็จะมีคนเหลือหน่อยๆ ร้านค้าจะเปิดตอนเย็น ร้านค้าก็จะขายตรงนี้ ตรงห้าง อะไร ร้านค้ามาเปิดแล้วบางร้าน